นั้นความหวังของผมก็คือ
ขอให้เขาได้ออกจากตรงนี้
ภายใน6 คนเนี่ยขอให้ได้ออกมา ผมรอ ตลอด จะออกมายังไงก็ช่าง ขอให้ผมได้
ได้เห็นหน้าเขาได้รู้ว่าเขาออกมาจากซากนี้แล้ว
แค่นั้นพอ อยากให้ ทุกภาคส่วนน่ะ ทำงาน มากกว่านี้หน่อยเท่าที่ผมเห็นก็คือเหมือนเขาไม่ได้ทำอะไรกันเลย เห็นใจญาติๆที่เฝ้ารอหน่อย รอใจจะขาด
ก็ มาเกาะติดสถานการณ์นะครับ กู้ซากปรักหักพังนะครับ ของ ตึกนะครับที่ถล่มลงมาเมื่อ วานนะครับตอนนี้ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ตอนนี้
เพิ่งมาเนี่ย
อ๋อ
เพิ่งมาเหมือนกันเนี่ย
เพิ่งมาเหมือนกัน
เพราะมีคนอยู่ข้างในเยอะ
สวัสดีสี่ท่านครับที่เข้ามาครับ เรายังคงเกาะติดสถานการณ์นะครับกับการรื้อซากปรักหักพังของ ตัวตึกที่ถล่มลงมาเนาะซึ่ง ตอนนี้ยังมีผู้ติดอยู่ข้างในนะครับ ตอนนี้เวลา 9:30 นแล้วอากาศก็เริ่มร้อนขึ้นมาแล้ว นะ ก็บริเวณด้านนอกนะฮะยังมีญาติพี่น้องของ ผู้สูญหายนะครับ มาเฝ้ารอคอยอย่างใจจดใจจ่อ นะครับ เมื่อกี้ก็เห็นพี่คนหนึ่งนะก็เป็นผู้รับเหมาช่างไฟนะครับ สามีเป็นผู้รับเหมาช่างไฟมาทำงานกับลูกชายแล้วก็คนงานอีก6คนนะ ซึ่ง มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับมาทำงานเดินไฟนะครับเป็นช่างไฟ แต่ปรากฏว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วติดต่อไม่ได้นะ สูญหายไปทั้งหมดเลยนะครับ ที่เป็นคนงาน ช่างไฟ ก็ นั้นก็มีสามีของพี่เขานะครับลูกชายนะครับและเพื่อนนะ แล้วก็ลูกน้องทีมงานนะครับ ที่ติดต่อไม่ได้นะครับก็พี่เขาก็หวังนะครับ หวังว่าไม่ให้สามีและลูกและคนในครอบครัวมันเป็นอะไรนะครับ ตอนนี้ เราก็จะเห็นซากปรักพังที่สูงพะเนิน นะ อย่างกับตึก4ชั้นเลยนะครับตอนนี้ แล้วก็ข้างล่างก็ยังมีผู้สูญหายที่ อยู่ใต้กองซากปรักหักพังนะฮะ ก็ภาวนา ให้มี ผู้รอดชีวิตนะครับ สวัสดี 23 ท่านนะฮะที่เข้ามากับ วันนี้นะครับมาตามข่าวตึกถล่ม จากแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 ที่ผ่านมา เมื่อวาน นะครับตอนนี้ก็ ตึก 30 ชั้นถล่มลงมาทั้งชั้นเลยนะครับซึ่งขณะนั้นก็ คนงานกำลังทำงานนะครับกำลังทำงานอยู่ กำลังเริ่มงานอยู่นะครับ100 กว่าคนนะครับ แล้วก็ ยังไม่ทราบข่าวแต่ว่าเมื่อคืนเห็นบอกว่า ยังไงล่ะ มี วันที่ 5นะครับเห็นบอกว่ามีสัญญาณชีพประมาณ7คนที่ สามารถจับสัญญาณชีพได้นะ ก็หวังว่า จะมีสัญญาณชีพมากกว่านั้นนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นแมคโครนะ รถเครนนะครับ ช่วยกัน นะ รื้อซากปรักหักพังออกนะครับ แล้วก็ที่กองพะเนินนะที่สูงไป ตึกเท่ากับตึก4ชั้นเนี่ยนะฮะ พญานาคนะ แล้วก็จะมีแผ่นปูนเป็นตับๆนะกองมาเนี่ย บริษัทจีนรับเหมาใช่ไหม เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับบริษัทจีน
မီဒီယာသမားနဲ့ဖြစ်
เนื่องจากเมื่อคืนนะฮะ การรื้อซากปรักหักพังเนาะ ก็ เราจะเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นเสาหรือแผ่นปูนนะฮะเกินกำลังของเจ้าหน้าที่นะครับเช้าวันนี้เลย นะฮะเราจะเห็นรถเครนแมคโครเข้ามานะเคลียร์พื้นที่นะครับ สวัสดีครับป้าบัวทิพย์ครับ ตอนนี้ ด้านหน้าของเรา
เขา แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ กลายเป็นเสียหมดจะ2 ชั่วโมงถามว่าทฤษฎีนี้ใช้ได้ไหม
นี่จะเป็นผู้รับผิดชอบโครงการนะกำลังทำข่าว
เขามีสภาพเป็นอย่างไร
เนี่ยครับตอนนี้แมคโครกำลัง รื้อซากปรักหักพังเนาะ เคลียร์พื้นที่บริเวณด้านนี้นะฮะ
ได้ยินไหม ได้ยินไหมได้ยินไหมสัญญาณไม่ดี แป๊บหนึ่งสัญญาณไม่ดีแป๊บหนึ่ง
ครับนี่ครับบรรยากาศหน้าด่านเนาะ มา ร่วมเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับทีมกู้ภัยนะครับวันนี้ ตอนนี้เราเห็นแมคโครกำลัง เคลียร์พื้นที่แล้วก็เครนเนาะ บริเวณด้านหน้านะครับ แต่ว่า ตัวซากปรักหักพังเนี่ย ตัวอาคารเนี่ยจะรื้อออกยังไง น่าจะอยู่ทุกชั้นนะครับ30 ชั้นเนี่ยน่าจะอยู่ทุกชั้น กระจายกันอยู่ทุกชั้นนะครับ แต่หลังจากพังถล่มลงมา ก็ยังไม่ทราบชะตากรรมว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ทีมกู้ภัยก็ใช้แมคโคร เคลียร์พื้นที่อยู่นะครับ ซึ่งด้านในตรงที่เป็นกองเพลิงยังนะครับตอนนี้เคลียร์ด้านหน้าเนาะ น่าจะเคลียร์ให้ ถ้าที่ผมดูน่าจะเคลียร์ให้พื้นที่ราบเนาะให้รถคันใหญ่สามารถวิ่งเข้ามาได้ อาจจะมีการใช้นะ รถดัมหรือรถ นะฮะขนเศษซากเศษเราพังเนี่ยออกจากพื้นที่บริเวณนี้เนื่องจาก พื้นที่จำกัดนะต้อง ขนเศษ ซากปูนต่างๆเนี่ยไปไว้อีกที่หนึ่ง ตอนนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ ดีครับไม่ร้อนนะฮะ
ไปหรือเปล่า
ก็ภาวนาอย่าให้มีแดดเนาะ
รัฐในการปฏิบัติการเพื่อที่จะ
เมื่อเช้านะครับเจ้าที่ก็ ที่เป็นทีมกู้ภัยก็ยุติการค้นหาประมาณตี 5นะครับตี 5แต่ว่าสัญญาณชีพเนี่ย ที่ใช้เครื่องมือตรวจจับเนี่ย เหลืออยู่จับได้8สัญญาณชีพนะฮะ ที่เป็นสัญญาณชีพของผู้รอดชีวิตเนาะ อยู่ใต้ ซากปรักหักพังนะที่กองพลอยู่ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับคุณมานาตอนนี้ ช่วย ออกมา ได้กี่รายแล้ว ตอนนี้นะครับก็ เมื่อคืนนะครับอันนี้ผมมาถึงประมาณ4 ทุ่มเนาะ แต่ว่าตอนเที่ยงคืนนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาหนึ่งรายเนาะ1 รายนะครับแต่เท่าที่ถามนะครับ เขาบอกว่า มีคนงานทั้งหมด100 กว่าคนนะครับ อัปเดตยังไงผม ยังไม่รู้นะเพิ่งมาถึงเมื่อกี้ แต่ว่า ตอนเนี้ยนะเท่าที่ทราบนะเท่าที่ถามเจ้าที่เขาเมื่อคืนเขาบอกว่ากำลัง นำเครื่องมือหนักนะเครื่องกลเครื่องมือหนักมาช่วยนะเคลียร์พื้นที่นะน่าจะเป็นแมคโครรถเครนอะไรประมาณนี้ แต่ว่ายังมีคนงานติดอยู่ข้างในอยู่แล้วก็ เท่าที่ใช้ สัญญาณ จับสัญญาณ ชีพนะฮะ ตอนนี้ มีอยู่8คนที่จับสัญญาณชีพได้นะฮะที่เหลือก็ ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรนะครับ
มันอยู่
คุณสุพรรษาสวัสดีครับ เมื่อวานเนี่ยช่วงหัวค่ำเนี่ยมีผู้เสียชีวิตเนี่ย8ท่านนะแล้วก็เที่ยงคืน เนี่ยนำมาอีก1ท่านนะครับ นำมาอีก1ท่านนะ แต่ว่า นอกนั้นเนี่ยยังไม่ทราบชะตากรรมนะครับ ยังไม่ทราบชะตากรรม ติดอยู่ใต้แผ่น ซากปรักหักพังเนี่ยครับ
ข้างในมัน
ครับตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อน เท่ากับว่าที่เขานำร่างคนเสียชีวิตเนี่ยทั้งหมดออกมาได้กี่คนละ
ผมเพิ่งมาเมื่อเช้านี้ผมไม่รู้เลยเมื่อคืนนี้ผมไปอยู่ไอ้กทมนู่น
กทมก็มีเหรอ
ไม่เขาแถลงไงนายกเขาแถลงผู้ว่าเขาแถลงที่โน่น เมื่อคืนนี้
อ๋อ
นี่ผมยังไม่รู้เลย
คุณอรุณสวัสดีครับผม ตอนนี้แมคโครกำลังเคลียร์พื้นที่นะครับตอนนี้ แต่ เนื่องจาก นะกองซากปรักพัง เป็นปูนเป็นเหล็กนะ แล้วก็ เป็นแผ่นปูนซึ่งค่อนข้างหนักนะใหญ่นะครับ ก็ทำให้การ รื้อเนาะ เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับตอนนี้ ก็ สัญญาณชีพ8ท่านจะเป็นอย่างไรเนาะก็มาลุ้นกันวันนี้
ปล่อยเขาเถอะเดี๋ยว จะสดเลยป่ะ เดี๋ยวปล่อยเขาเดี๋ยวเวลาสดแล้วค่อยไปเรียกเขา
คอยมองพวกไว้หน่อย
เดี๋ยวเขาก็เดินมาเนี่ย
สวัสดีทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับไลฟ์สด2ช่องทาง เพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะ
หลีกให้ด้วยนะแตงกวา สาเหตุตึกถล่มเพราะปมรักโลก
เหยียบแต่หมา นี่ ไม่
ส ผมก็ไลฟ์สดทั้งคืนนะเมื่อคืน ยันสว่างนะยันตี 5นะครับเมื่อคืน ก็พักชาร์จแบตหน่อยนึง
ใช่ใช่
นะฮะ9 โมงมาไลฟ์ต่อ
พี่ต่อ เออ ให้ด้วย อันนี้มันที่ไหน เดี๋ยวมันสิโยกกับวนลงมาลงมา ปิ้ง
นี่ครับก็ กำลังเคลียร์พื้นที่นะโดยรอบนะแต่ว่ากองเพลิง สูงใหญ่ตรงนี้นะครับยัง ไม่รู้ว่าจะ รื้อแบบไหนนะ เพราะว่า แผ่นปูนนะแต่ละแผ่นเนี่ยหนักเป็นตันๆนะครับ
ไม่รู้ ว่า
แต่สัญญาณเริ่ม น้อยลงน้อยลงเนาะแต่ล่าสุดเมื่อเช้าเนี่ย ยังไม่รู้นะแต่ว่าตอนตี 5นะครับ เหลืออยู่8สัญญาณชีพ
ต่างนี้
มาดูด้านนี้ครับเขาทำอะไร นี่ครับ มาดู นี่เป็นคนงานก่อสร้าง ได้ยินเสียงร้องไห้ เอา เดี๋ยวรอสักครู่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอลงแล้วขึ้นใหม่แล้วกันเดี๋ยวผมขอเซตสัญญาณแป๊บนึง เดี๋ยวเข้ามาใหม่อีกรอบนะครับ